ครับ ก๋วยเตี๋ยวเหรอ เดี๋ยวไปพูดถึงมันเลยเสียดายตังค์มาก เสียดายมาก
ก๋วยเตี๋ยวแพงเนาะ <laughs> วันนั้นก๋วยเตี๋ยวแพงมาก
ก๋วยเตี๋ยว แพงสุดในชีวิตไปแล้วเนี่ยจริงๆงงมากจานละห้าสิบห้าไปกินสองชามคือตอนแรกอ่ะ เฮ้ยแต่จริงๆนะเดี๋ยวนี้กินอะไรชามเดียวไม่ค่อยอิ่ม จริงๆแล้วได้ไปกินชามหนึ่งใช่ป่ะแล้วปิงก็แบบเออเหมือนแบบยังไม่ค่อยอิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วปิงก็เลยกินอีกชามหนึ่งแล้วปิงก็คิดปิงก็คิดถึงว่าแบบเออถ้าปิงกินแค่ชามเดียวอ่ะปิงอาจจะไม่โดนหลอกก็ได้นะคือเขาอาจจะมาชามสองที่ปิงกำลังกินไงเข้าใจป่ะเออปิงก็เลยแบบเอ้ยตรงนี้กินชามเดียวก็พอ
อ๋อคือโดนล็อกตอนชามที่สอง
ไม่รู้เหมือนกันแต่คิดไปเองไงเผื่อแบบ
โอเค
นะ เอากลับบ้านชอบกินที่ร้านอ่ะ
ไม่ ไม่คือ
ร้อนดี
ไม่คือปิงเล่าว่าคือที่ตรงเนี้ยคือจอดมาตั้งแต่เกิดแล้วตั้งแต่เด็กแล้วไม่เคยโดนเลย
อืมไม่เคยโดนเลย ฮะ ใครท
สอนอไหนสอนอไหน จะไปให้รางวัลสอนอเขา
ำสอนอ เปลี่ยนเรื่องดีกว่า เปลี่ยนเรื่อง
อันนี้คือได้เข้าไปแบบกินข้าวฟรี
ข้างหลังว่าไงครับข้างหลัง อะไรนะครับข้างหลัง นะข้างหลังพูดอะไรนะ อาสานฝันหน่อยอาสานฝัน ได้ไงอ่ะ
เอ้า
เห็นเขาเต้นกันอะไรแบบ
นี่ไงผมจะให้เขาเต้นไง
อ่ะเต้นเต้นเต้น
อ่า
ไม่เอาเขินอ่ะคนเยอะ
โอ้โห
โอ้โห
พี่นี่ประมาณโอ้สี่ห้ารอบอะวันนั้นเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
เอออายจริงอ่ะอย่าลงเลยนะ อายอ่ะ
เอาเขาลงไปแล้วไม่ทันแล้ว
มีคนบอกตูดผมโด่งมากเลยเหรอ จริงเหรอ ตูดเด้งอะครับ ฮะ พูดจริงนะ เดี๋ยวให้พี่ทีมงาน
เฮ้ย
นะ
ค่าปรับแพงกว่า
โอ้ โอเค พี่ทีมงานบอกว่าเหลือห้าทีนะครับ ยังไงดี อะไรนะอะไรนะ อ่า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 
ยังไม่ทันเต้นเลย เต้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 
ฮะ
เต้ เต้
หมดก็หมดไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทำไมอ่ะ ฮะ ออกมาไกลอ๋อเพื่อบางคนมาจากต่างจังหวัดใช่ไหม
อ่าเพื่อมาดู Baby T เนี่ยนะ โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไร
ไม่ ฮะ
เออ
โอ้โห
ถ้าไม่เต้นตรงนี้ก็คือต้องเต้นลง TikTok วันก่อนพี่ก็โดนอย่างนี้แหละพี่เลยเต้น
อ่ะถ้าเราไม่ทำทั้งสองอย่างนะ
ก็เขาจะโอ้โหงานหน้าเจออีกแน่นอน
งานหน้าเจออีก
ใช่
โดนคนอีกเจออีก
เจออีก
อ่ะ
เออทำทำไปเถอะ
อ่ะ
ไหนใครร้องได้ครับผมเอาจริงๆผมร้องไม่
ฮะ ไม่มีเพลง เปิดไหม อ่ะเออมาพี่เปิดพี่เปิดผมเต้น อ่ะเอาใหม่ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเอาเนี่ยอุ้ย
อ่ะเอาใหม่ใหม่
แล้วบอกเต้นไม่เป็นคืออะไร
เอ้าเต้นตามเขา
อ๋อ
พอใจไหมครับ อ่ะ
อ๋อผมบังเหรอ พี่ก็ พี่ก็โดนหลายรอบ
ไม่รอบเดียวมันไอ้นี่แล้วจริง ถ้าโดนล็อกล้อนะ อะไรยังอ่ะ ไม่จบ กลับบ้านแล้วนะเนี่ยกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วนะ ตอนนี้ฝึกเต้นติดแกรมแบบแบบนี้อยู่ เต้นติดแกรมแล้ว
อ๋อปิงมีด้านข้างด้วยปิง ไม่ไงผมเคยโดนแล้วไง เร็ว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 ข้างๆเร็ว
กรีดมันออกมาทุกคนกรีดมันออกมา อุ้ยเก่งเหลือ
เอ้า ไม่เป็นไรมันเลอะตั้งแต่เล่นสไลเดอร์แล้วไม่ไหวแล้ว
ตั้งแต่แรกก็ไม่มาอยู่ตรงนี้อ่ะ แบตหมดยังเนี่ยคนเนี้ย ไงนะ
ทำไมตอนผมเต้นเพลงมันยาวกว่านี้อะ
ผมไหว้ละ
ฮะ
ถ้าเต้นรอบนี้ไม่มีรวมพลรอบหน้านะ หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ เฮ้ยอะไรนะครับอ๋อหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
เอ๊ะพูดจริงพูดจริง ไม่พวกคุณก็เอาคลิปไปตัดแล้วก็เอามาประกอบ
ใช่ ถูก
เอาจริงปะ
ถูก
อะไรนะ แหมได้คืบจะเอาศอกเนี่ยพวกคุณเนี่ย
ทำงานยังไม่เหนื่อยเท่าเต้นเบบี้ทีเลยเอาจริงๆเราเล่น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  ฮะ
ฮะ
บอกเลยนะ
ไก่ข้างคืออะไรไก่ทั่ง
ได้ไง
คืออะไร อ้าวทุกคนไม่รู้แต่พี่พี่ก้องรู้คืออะไร
ไม่ตอนนี้ ตอนนี้ต้องเพลงนี้ เต้นอยู่ในฟลอร์ซ้ายขวาซ้ายเฮ้ยใช่ปะ เพลงนั้นปะ
ก็ขยันพูดซะด้วยเดี๋ยวก็
<laughs> ไม่พูดเฉยๆพูดเฉย
เพื่อคนหน้าเจอกันครับผม
ๆอะไรนะ ลบไม่มีแล้วสุดท้าย
ไม่มีแล้ว
สุดท้าย สุดท้ายแล้ว ฮะ
อ๋อมีนี่ไง
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ใช่ไหม
ช่วงนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
ครับผม
ฮะ อะไรนะ
กินก๋วยเตี๋ยวไง ก๋วยเตี๋ยวที่แพงไปนิดนึง ครับผมก็
อ๋อเราแรกผม
โอเคครับมาเอ้ยเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าครับผม
หมดเวลาแล้วครับ
ขอฝากหน่อยได้ไหม ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาแล้
เดี๋ยวเอาไอโฟนไปถ่าย
ว
ผมบอกแล้วเพื่อนตั้งแต่เล่นสไลเดอร์แล้ว
เดี๋ยวโดนเก็บเงิน ได้เลย รอบนี้สวยๆเลยเพราะว่าไม่มีรอบหน้าแล้ว วิดีโอนะครับวิดีโอ
อ่ะช่องไฟ
มาขอบคุณนะครับกลับบ้านดีๆนะ
ขอบคุณครับ เอาสามท่าสามท่ามา
สามท่า ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง นะ สามทิศได้มา ท่าที่สองคือ รู้ไหมว่าครั้งนี้รวมพลใครสบายสุด อยู่ห้องแอร์ชิวๆมองลงมาโอ้โห จริงนี่คือ วี วี ไอ พี แล้วนะ นี่ครับสวัสดีครับ มาท่าที่สาม ผมท่าได้ไหมได้ บีบแก้ม อะไรนะ ค่อยๆพูดผมผมเห็นผมเห็นพี่พี่เตตะวันอ่ะบอกบอกว่าทีละคนอ่ะมา เอาผัดกะปิโอเคผัดกะปิ สามท่าเรียบร้อยนะครับผมวันนี้
โอเคครับขอบคุณนะครับ
เฮ้ยหมดเวลาแล้ว หมดเวลานะครับผม
ขอบคุณนะครับทุกคนกลับบ้านดีนะครับ
นะครับ ใครมาจากต่างจังหวัดก็ขับรถดีๆนะครับผมมืดแล้วนะครับ
ครับผม กลับบ้านดีๆนะหาอะไรกินด้วยนะ
กลับบ้านดีๆนะครับผม
บ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบาย
ว่า ได้
เดี๋ยว
โอเค
ครับผมเดี๋ยวทุกคนออกทางนี้นะครับเดี๋ยวมี
เดี๋ยวมีแจกของนะครับอย่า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 
เดี๋ยวมีของแจก
อย่าเพิ่งกลับนะครับผมเดี๋ยวมีของแจก
ครับผม ขอบคุณนะ
ไม่ได้หวยอ้าวหวยหวย
ขอบคุณครับ
หกตัวรวดไป ตรงนี้มีเลขอะไรไหม อ่ะเอางี้ เซราวี
ห้าหกเจ็ด
อ่า ฮะห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดไม่เอาไปกลับไงเอาไปกลับเองไงห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด เจ็ดหกห้า เอาโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ห้าหกเจ็ดเหรอ สี่ ย่อเข้าปาก สี่หกสี่หกหนึ่งไป
โอเคครับขอบคุณนะครับ
นี่ดูพี่ทีมงานเขายกกันอย่างนี้ไม่ได้แล้วหมดเวลาแล้ว
ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายนะ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายกล้องไลฟ์ด้วย
โอ้โอ้ ไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่นี่มานี่มานี่ไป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 ฝั่งนี้ก่อน